ยังเลยล่ะ
นี่ บัวเตะมันเนี่ย ไอ้ปลายมันยก ไอ้เรื่องที่เยอะ บอกเองบอกเจ้าไหล ใส่
โอ้คือจะเป็น
เมื่อกี้ ทางผู้ใหญ่เจเนาะได้กับ เยาวชนนะครับ แล้วก็มีชาวบ้าน อีกบางส่วนนะครับ ได้ไปขนหีบนะครับขนหีบ ไปที่ ทุ่งนานะครับ แล้วก็จะเอาไปทาสีนะครับ เนื่องจากว่ามันเป็นไม้ดิบอยู่นะครับ แล้วก็จะเอาไปทาสีให้เป็นสีขาวให้มันดูสวยงามนะครับ เดี๋ยวพอไปถึงนาแล้วเนี่ยเดี๋ยวขนหีบลงแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะถามทางผู้ใหญ่เจนะครับว่า กำลังทำอะไรนะครับ แล้วสิ่งที่ทำเนี่ยมันได้อะไรนะครับ เดี๋ยวเรารอติดตามนะครับ ตอนนี้กำลังเดินทางไปนาครับ หาทางไปนาก็จะบาดนี้
สวัสดีครับ มื้อนี้นะครับผู้ใหญ่เจกะ พาทีมงานนะครับ มาทาสีหีบนะครับ กับเพราะว่าได้รับความอนุเคราะห์จาก ทางกู้ภัยคำหอม นะครับ ได้มอบหีบศพมาจำนวน 17 ใบ นะครับจำนวน 17 ใบ ก็ได้ความอนุเคราะห์นะครับ อุปกรณ์ทาสีนะครับ จาก ช่างมานัดนะครับ ช่างมานัด ร้านกะอยู่หน้าโรงเรียนบ้านยางโล้นนะครับ เพิ่นก็มาเฝ้าพร้อม
เซอร์
ครับยังครับ
คิดจังไดครับ คิดจังไดคืออยากเป็นสปอนเซอร์นำ
โอ้ อันนี้บอกครับ
ครับ
ก็คิดว่ามันเป็นทางที่ดีของ อันเยาวชนน้องๆครับ ให้ห่างไกลยาเสพติดครับ ขี่รถเสียงดังมันก็บ่แม่นว่าแนวดีปานใดให้เขาเบิ่งฮู้จักครับว่าบั้นปลายชีวิตมันไปใหญ่ซ้ำใดก็บ่ซ้ำอันตัวนี้ครับ โลงนี่ครับใหญ่กว่าหมู่ไก่เพิ่นฮู้จักครับ เด็กน้อย เฮ็ดจังได เอาให้เขาทำความดีเพื่อสังคมแน่ดีกว่าว่า โอ้ยลูกบังห้านั่นขี่รถโอ้ยลูกบังนี่ขี่รถน่ะนะอยากให้เพิ่นมีความดีนำเขาแน่ ผมเชิญครับ
มาเลือกเอาโลด
ตอนนี้ก็ วัยรุ่นเยาวชนนะครับ แล้วก็ชาวบ้านบางส่วนนะครับ ได้ มาทาหีบนะครับ เอาสีที่เป็นสีน้ำมันนะฮะ ได้สนับสนุนสีจากช่างมนัสนะครับ แล้วก็มีคนมาร่วมกันทาหีบนะครับ เพื่อเป็นสาธารณประโยชน์นะครับ อันนี้คือ เป็นเรื่องปกติฮะเกิดมาเกิดแก่เจ็บตายนะครับ เราก็จะไม่กลัวในสิ่งนี้นะครับ ก็เป็นเหมือนกับโดยทั่วๆไปนะครับ คนก็จะมีเหมือนกับ เอาหีบพวกเนี้ยเหมือนพวกมูลนิธิพวกโปรเต็กตึงอะไรประมาณนี้ครับก็จะมีหีบไว้บริการสังคมนะครับ เอาไว้บางครั้งเนี่ย เรื่องเกิดแก่เจ็บตายมันไม่รู้ว่ามันจะเกิดขึ้นตอนไหนนะครับ เราเตรียมพร้อมไว้ก็คือตั้งอยู่ในความไม่ประมาทเป็นเรื่องที่ดีที่สุดนะครับ วันนี้ก็มาสร้างบุญกุศลด้วยกันนะฮะ ทำหีบศพ ทาสีหีบนะครับ เป็นบุญกุศลนะฮะเป็นบุญกุศล ก็มีคนมาร่วมหลายคนฮะ วันนี้ก็ได้รับความอนุเคราะห์สีนะครับ จากช่างมนัสนะฮะบ้านยางโล้น ตำบลโคกภูอำเภอภูพานจังหวัดสกลนครนะฮะก็จะมีผู้ใหญ่เจ มีช่างมนัสแล้วก็เด็กๆอีกหลายคนนะครับ เยาวชน รุ่นใหม่ นะครับ ตอนนี้กำลังทาสีครับ ครับถามผู้ใหญ่เจครับ โครงการนี้เป็นมายังไงฮะ
ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้นะครับผู้ใหญ่เจกะ พาทีมงานนะครับ มาทาสีหีบนะครับ กับเพราะว่าได้รับความอนุเคราะห์จาก ทางกู้ภัยคำหอม นะครับ ได้มอบหีบศพมาจำนวน 17 ใบ นะครับจำนวน 17 ใบ ก็ได้ความอนุเคราะห์นะครับ อุปกรณ์ทาสีนะครับ จาก ช่างมนัสนะครับ ช่างมนัส ร้านกะอยู่หน้าโรงเรียนบ้านจังโลนนะครับ เพิ่นก็มาเฝ้าพร้อม <laughs> นะครับ ได้ความอนุเคราะห์กับทีมงานนะครับ ได้ความอนุเคราะห์จากทีมงานพร้อมนะครับ มาซอยกัน ได้เยาวชนในหมู่บ้านนะครับ มาซอยกันทาสีในมื้อนี้นะครับกะ17 ใบนะครับ ที่ได้รับมาจากกู้ภัยคำหอม นะครับ แล้วผมก็ได้ ไป เป็นตัวแทนนะครับ ของกู้ภัยคำหอมมอบ หีบนะครับจำนวน5 ใบ ให้กับวัด บ้านคำเพิ่มนะครับ เพื่อเป็นสาธารณกุศล นะครับ เพื่อ ศพที่ยากไร้นะครับ หรือว่าเพื่อ ซอยนะครับ ญาติพี่น้องนะครับ ชาวบ้านเพื่อลดค่าใช้จ่ายนะครับ สำหรับญาติผู้ที่เสียชีวิตนะครับ กับมื้อนี้ทาสีไปเรื่อยๆนะครับ ทาสีไปเรื่อยๆนะครับมื้อนี้ก็ สิพา มาหาผู้ที่สนับสนุนสีนะครับสีน้ำมันสน นะครับ และกับแป้งทาสีนะครับได้ความอนุเคราะห์จาก ช่างมานัดนะครับนี่มาด้วยเจ้าของเองเลยนะครับ และก็มีนะครับ ให้กำลังใจนะครับถึงสิทาสีบ่ได้ ก็ให้กำลังใจคือ ปูนะครับ ปูลอยนะครับเพิ่นก็มานั่งให้กำลังใจ กะมีเยาวชนนะครับมากมายนะครับ
ข้างหลอนครับ
หลายท่านนะครับซอยกันทาสีในมื้อนี้นะครับกะ สิได้ทานะครับแล้วก็สิได้ พากันเย็บ
อืม
ตกแต่งภายใน นะครับเพื่อให้
ตาล มาใส่ตรงนี้
ดูดีขึ้นจักหน่อย
อืม
นะครับแต่ เฮากับบ่ได้มีงบประมาณที่ สิมาเฮ็ดในตัวนี้นะครับแต่ ก็ได้ความอนุเคราะห์มานะครับถ้าให้จก เงินผู้เจ้านะครับก็คงสิบ่เพียงพอ นะครับก็ ที่ผมทำนะครับหลายคนก็เคยถาม นะครับหลายคนเคยถามผมนะครับว่าเฮ็ดแล้วได้พิสัง นะครับหรือว่าได้ผลประโยชน์หรือว่ามีกำไรในทางนี้บ่นะครับ ก็ ที่ผมเห็นมานะครับ ที่ผมเห็นมา ก็ สำคัญนะครับ งานตายนะครับเป็นงานที่ บ่ได้จัดเตรียมไว้นะครับมุ้ยไผจัดเตรียมไว้มันบ่คือในละคร นะครับชีวิตยิ่งกว่าละคร นะครับ อันนี้ผมก็มองเห็น ชีวิตนะครับบั้นสุดท้ายนะครับคนเกิดแก่เจ็บตายนะครับเป็นเรื่องธรรมดา แต่ผมเฮ็ดในจุดนี้นะครับผมได้เฮ็ดแล้วผมก็สบายใจนะครับถึงสิบ่ได้หยัง แต่ผมก็คิดสิทำดีนะครับต่อไป
โอ้
นะครับ
อันนี้บอกครับ
ครับ
ก็คิดว่ามันเป็นทางที่ดีของ อันเยาวชนน้องๆครับให้ห่างไกลยาเสพติดครับ
อืม
ขี่รถเสียงดังมันก็บ่แม่นว่าแนวดีปานใดให้เขาเบิ่งรู้จักครับว่าบั้นปลายชีวิตมันไปใหญ่คือซ้ำใดก็บ่ซ้ำอันตัวนี้ครับ โลงนี่ครับใหญ่กว่าหมู่
อืม
ไก่เพิ่นรู้จักครับเด็กน้อย
อืม
เฮ็ดจังได เอาให้เขาทำความดีเพื่อสังคมแน่ดีกว่าว่าโอ้ยลูกบังห้านั่นขี่รถโอ้ยลูกบังนี่ขี่รถน่ะนะ
อืม
อยากให้เพิ่น มีความดีนำเขานี่
อืม เจ็ดนะครับ
ก็มี
เดี๋ยวสิขอสนับสนุนเป็นสปอนเซอร์นำผู้ใหญ่นะครับเอาไว้เลี้ยง ทีมงานนะครับ 1,000 บาทนะครับ
ขอบคุณสำหรับค่าเครื่องดื่มนะครับกะน้ำส้มนะครับน้ำแข็งนะครับเลี้ยงเยาวชน นะครับกะ ที่พากันมาเฮ็ดนะครับที่กันพามาเฮ็ดมาทาสีหรือว่ามีการขนเคลื่อนย้าย นะครับ คือ ผมนะครับผู้นำ บ้านยางโล้นนะครับหมู่ที่16กะ ยังขาดนะครับขาดผู้สนับสนุน นะครับที่ สิมา ซอย นะครับเรื่อง หีบนะครับถ้าพี่น้องบ้านเฮานะครับหรือว่า ท่านใดนะครับที่สนใจอยากจะร่วมเป็นเจ้าภาพนะครับสนับสนุนหีบศพ นะครับเพื่อเป็นสาธารณกุศลให้แก่ ศพยากไร้หรือว่าเพื่อช่วยเหลือ ค่าใช้จ่าย ของชาวบ้านนะครับก็ขอเรียนเชิญได้ นะครับอันนี้ก็ฝากไว้นะครับ
ฉะนั้นผมว่าเป็นเรื่องธรรมดานะครับบางคนเขาก็บ่มี ทรัพย์ เวลาตายมาก็บ่มี เงินบ่มีหยังมันก็ลำบากนะครับที่เขาบอกว่าศพไร้ญาติศพไร้ญาติฮะ บางคนอาจจะมีพร้อมทุกอย่างมันก็บ่เดือดร้อนปานใดนะบางคนบ่มีก็สิเดือดร้อนแน่ศพไร้ญาติจังซี่ฮะ ฉะนั้นก็เอื้อเฟื้อนะฮะ เอื้อเฟื้อกัน อันนี้ก็นี่ฮะมีหลายคนครับ อันนี้ก็ บ่าวปานฮะบ่าวปาน เนี่ยเพิ่นเฮ็ดธุรกิจหยังเปิดหน้าให้เบิ่งแน่ จะได้โปรโมทธุรกิจเจ้าของนี่
ติ๊กเกอร์แต่งซิ่ง
แต่งซิ่งนะรถ ติดพวกติ๊กเกอร์นะครับติ๊กเกอร์นะครับถ้าติดตามเพิ่นนะฮะเดี๋ยวเพิ่นสิสร้างเพจอยู่เพิ่นว่าเพิ่นสิเฮ็ดเพจ นะครับแต่ใครอยาก ติดติ๊กเกอร์ในรถอิหยังก็ติดต่อได้บ่าวปานนะครับบ้านยางโล้นนะครับ แต่แม่นซ่อมรถซ่อมหยังนะครับก็ช่างมานัดนะครับหน้าโรงเรียนบ้านยางโล้นนะครับ สนับสนุนกันไปครับ
เขานะอยู่นั่นได้เบาเอ้ย เบา
บรรยากาศการทำงานครับ
คือภาษาเด็ก ภาษาเด็กน้อยแบบว่า มันมีภาษาเด็กน้อยอยู่เด้ ข้ามาชอบเดียวจะเซี่ยวเราเอา ข้ามาจะรู้ แต่ว่าให้ลองบอกว่า มันเป็นภาษาเด็กน้อยนั่นโลกแบบว่า ตายแล้วเขาก็มาได้
บรรยากาศก็ลมเย็นๆครับตอนนี้ลมเย็นๆทุ่งนา
ไปเล่นน้ำเป็นผู้ติดตามอยู่ตลาด
เห็นหยัง ไม่ โอ้ยยากบ่ยากบุญหลายคนทำน่ะกิน
ไม่อยาก
เหล้า
ไอ้บุหลายมา
รักดีรักชั่วกินถั่วแก้มเหล้า
ซอยประคังอ่ะซอยประคังบุหลายซอยประคังเจ้าน่ะ
มันเป็น
เฮ้ย ยากหยังเอามือทูบเอาบ่
หลายหลาย
เชื่อเด้กินน้ำเด้ บ่
เสิร์ฟน้ำครับเสิร์ฟน้ำ
นี่ถ่ายลงไหนมันเบิ่ง
เนี่ย
อยู่นี่เดี๋ยวนี้ อื่นมันมาดอกว่ะ
เป็นจะยากจะบอกเมื่อเลยบอก
แม่นเรียบแม่นเรียบ
น้ำโค้ก
เราจะหันใจฟืดเรามา
ตอนเหล็กคนหลายอยู่ตอนเหล็กคนหลายตรงนี้นี่
กำลังยังหมด
12บ่
โอ้ย
กินก่อนครับเสิร์ฟน้ำเสิร์ฟน้ำ
ตอนแรกก็3เอามาอีก3 เบิ่งเบิด
ชมท่านท่านะแม่ชมท่าน
เอา
นี่
ท่า
เอา
มาหมด4เลยบัดนี้
ยังไม่ได้ เอา
นับหมดบ่หดหาหดหู
อ้าว
กินซะก่อน
เหลือสี่ลี
มาไม่อีกเนี่ยอีกเนี่ย
ลงไปนอน
โอ้ยบ่ไป
ซอยลังยังไม่ได้
ยามแรงเนาะดี
ฟิวฟิวฟิว
มา ท่านกันอยากเป็นท่านผู้ชมที่ดีเลย เอาน้ำมันลง อย่าเสิร์ฟอย่าเสิร์ฟไผ่อ้าม
ปู เอาปู
อันนะบ่สู
<laughs> เย็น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  เย็นเย็นนี่
มาดิ ตามความที่สู
มาสู่
เขาจังท้าดัก
กินเดี๋ยวพร้อม
เอา
ใครยังไม่ได้
ไปอัด
เอาแก้วพูดเลยปาน เอาแก้วนั่นเลยเด้อ เอาแก้วเลยมาตักกินเลย ได้ยังซอยลัง กินก่อน
ฝ่ายสามยันหมายความว่าไงฝ่ายสามยัน
ไม่ไปจับยันไปที่เขานะเขาบอก
ญาติพี่น้องบ่มวยห่วง
ดื่มแล้ว
สามยันความหมาย
น้ำเป๊ปซี่น้ำโค้กครับเย็นๆเครื่องดื่มเย็นๆทำไปด้วยกินไปด้วย
เขาบอกจากเขานะ
ไขฝาไม่ไขฝา
ไอติมเบาะ
ครับ
ไอติมมาดูมาเบิ้งแน่ มากี่ติม อันละสักบาทครับ
10 บาทครับ
มาเลย สีน้ำตาล มา หยิบเลยครับเอารถยัง
นี่
นับผมเด้อพ่อข้านับแน่ไปจักงานแล้ว
เลยเอานั่นไปเสื่องไว้กินตีนก่อน
จักงานแล้ว 1 2 3 4 5 6 6 6แล้ว
ทุเรียนมีหรือเปล่า ครับ
6
เอานั่นไปเสื่องไว้หน่อยกิน
ขอเผื่อ
ตีนก่อน
อันนี้7
กินตีนก่อน
7 7 7
กวนขนาดเลย
อุ้ย
7เลี้ยงไอติมครับเลี้ยงไอติมสนับสนุนมาเนี้ย
ไอติมก่อน
อันที่8นะครับ8หยิบเลยเอาเลย
ป้างกูขอหมกทุเรียนนั้น
เรื่องหลายกับหลายคนคนนี้เลย
ว่าควรได้จังเลยเขานอนลงนี่
หลายคนอยู่ได้
ไอติมโบราณครับ
เอาเพียเอาเพีย
เบิ้งนี่เด้อเบิ้งนี่เด้อคนหลายได้
9เอาไพ่เอา ก็
กินติมกินติม ไม่ใช่กินตีนฟังดีๆ
ไทย ได้แล้ว
กินติมก่อน ไม่ใช่กินตีน
มีรสกะทิ สั้นแล้วฮะ11เนาะ
นั่นแหละ
10บอก8 9 10 11เนาะ
พี่น้องหัวข้าง
12
ข้างมาทางพี่ข้างกันพี่
เอางามๆเด้
แน่บักเนื้อไหน
ได้ยินนี่บอก งามเขาถามนี่
13
ใส่หมดแล้วดิ
ไม่ไผทานี่เขาว่าได้ภูเขาอะนะ
ซื้อไอติมครับ
เดี๋ยวผมแถมให้นึง
โอ้ครับขอบคุณครับมีแถมพร้อม
ผมไม่ด่าแล้วมึงนะ
ถุงยืนนี่ก็มีเลยครับถุง
เอาถุงไปใส่ผมเนี่ย พอดี
กินก่อนรู้หรืออันนี้เรื่องงงเลย
ครับ
ทางมา
เอาให้พอมาเอาเด้อ
ไอ้บุหลายเลย
พ่อค้าแถมหนึ่งอัน
กินก่อน
แถมเนาะอันนี้เนาะ
ครับผม
ขอบคุณครับ จะไปขายสายขายอยู่สายต่อครับนี่
เลาะลงไปน้ำม่องครับ
อ๋อ พ่อค้าอยู่บ้านไหน
อยู่บ้านนาขามครับ
โอ้ น่าไกลอยู่ด้วยนี่
ครับ
<laughs>
อันนี้มันวลิตเอามาส่งเขามาลงไว้10 บาท
ละลายหน่อย
ขอบคุณครับ
ครับผม
อ๋อแบบนั้นไปทางอื่นไปมันคุณออกไป
ไอติม
ช้าถึงที่บ้านของเขาไปดิ
กินได้แล้วกินมันได้
หอม
มันเป็นแล้ว
หอมเลยฮะ
เหมือนกันบอก
ติม
โบมันละลายดอกไอ้
โบราณ เนาะ
ฮะ
ทำไมนี่หน่อยเคยกินไม่เคยกินเลย
นี่แล้วมีแต่อันนี้
พามาเป็น10 กว่าปีแล้วนี่
ไม่ดี
ไอ้เมโจกมึงมันไหน
แล้วจ่องไง
ไหน
ทำมาแล้ว
เหมือนเร็วเมนหลักเลย
ครับ
นึกเมื่อกระตุ้นมกอีกละ
ตาหลุดดิ
เอาครับทำงานไปกับกินไป
โอ้คือข้างเลยมึง
ธรรมดาเลย เจ้าเบิ่งด่ามันบัดนี้
อื้อหือ
ฮะ อันยังนั่นดิ
ชี้ของตัวนี้ฟังยังแก
มันทั่วมันแบบมันเร็ว
น้ำ พวก
มันมีน้ำมันริ้ว
รถท่านเขาก็ลวดมาตี
จะลื่นดีเราน้ำสลาย แล้วชาครับ ยิบโลด ยิบผ่าเราหมด
เรียบร้อย
ตอนนี้ทาสีเสร็จเรียบร้อยนะครับ ทาสีเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวจะเอาไปเก็บไว้ที่วัดบ้านยางโล้นนะครับ ก็ช่วยกันครับ เป็นงานจิตอาสานะครับ ทำดีได้ดี ก็ขอส่งเสริมสนับสนุนและขอชื่นชมนะครับทีมเยาวชนแล้วก็ ทั้งผู้หลักผู้ใหญ่ที่มา ร่วมสนับสนุนไม่ว่าจะเป็นช่างมนัสหรือมูลนิธิ ที่มอบ หีบมาให้นะครับ เอาไว้ให้ ไว้ใช้สาธารณสงเคราะห์แก่ชาวบ้านนะครับ กู้ภัยคำหอมนะครับที่สงเคราะห์ หีบมาให้นะครับแล้วก็ผู้ใหญ่เจร่วมกับ ชาวบ้านนะครับกลุ่มเยาวชนนะครับได้ร่วมกันมา ทาสีนะครับ เพื่อเก็บไว้สงเคราะห์ กับผู้เสียชีวิตนะครับซึ่งเราก็ รู้อยู่แล้วนะฮะว่าทุกคนเกิดมามันหนีไม่พ้นอยู่แล้วฮะก็ต้องเตรียมไว้นะฮะเตรียมตัวตายฮะเตรียมตัวตาย สื่อหนึ่งสิ่งหนึ่งที่เราอยากให้เยาวชนนึกถึงก็คือทุกคนเกิดมาก็ต้องอย่างเงี้ยต้องเจออยู่แล้ว นะครับ ให้เป็นการดึงสติ หลายๆคนไว้นะครับซึ่งมันเป็นเรื่องที่ไม่น่ากลัวหรอกครับทุกคนเกิดมาก็ต้องเจอหมดแหละครับใครจะไปก่อนไปหลังทุกวันนี้ไม่ได้เกี่ยวว่า ใครเกิดก่อนต้องตายก่อนนะครับบางคนเกิดมา อายุยังไม่ถึง1เดือนเกิดมาไม่ถึง5วันตายก็มีนะครับ บางคนเกิดมาได้อายุ10ปีตายก็มีนะฮะซึ่งความเชื่อของเราแต่ก่อนก็คือเกิดมาก่อนต้องตายก่อนซึ่งความเชื่อแบบนี้มันใช้ไม่ได้ในยุคปัจจุบัน นะครับ เราจะเห็นว่าเยาวชนตายก่อน ปู่ย่าตายายก็มีเยอะแยะไปนะครับ ฉะนั้นเราก็ต้อง ตั้งอยู่ในความไม่ประมาทนะครับ การที่เรามาทำ สงเคราะห์แบบนี้นะฮะก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ ให้ทุกคนมองเห็นก็คือเป็นการดึงสติไว้ว่าอย่าตั้งอยู่ในความไม่ประมาทนะครับมันทำบุญนะครับ มันทำบุญมันทำดีนะครับเนี่ยฮะเยาวชนที่มาในวันนี้ก็ขอชื่นชมนะครับ มีหลายคนนะครับ ขอชื่นชม ในบางอย่างเขาอาจจะทำไม่ถูกต้องนะฮะเยาวชนแต่ ถ้าเรา ดึงเราจูงหรือเราชักชวนเขาไปในทางที่ดีนะครับ เขาก็จะไปในทางที่ดีนะครับ ซึ่งก็เป็นเรื่องที่น่าชื่นชมนะครับเนี่ยฮะหลายๆคนครับ อันนี้ทาเรียบร้อยนะครับ ทาเรียบร้อยก็จะเอาไปเก็บไว้ที่ วัดบ้านยางโล้นนะครับ ซึ่งเป็นสถานที่ที่เก็บไว้นะครับ ในอนาคตนะก็ต้องลองคุยกันดูว่าจะไป สร้างโรงเก็บพวกนี้ไว้เฉพาะนะครับ เพื่อแต่ผมเข้าใจว่าถ้ามันมีโครงการที่ชัดเจนเนี่ย คนที่จะร่วมสนับสนุนก็มีเยอะแยะนะครับ
ถอยหลังมาถ่ายรูป
3 1 2ไผมีไผอยู่บ่มาปาน
มาเอา
1 2โอเค เรียบร้อยนะครับเป็นไงวันนี้ ดำเนินการเป็นยังไง
มื้อนี้บ่ครับ มื้อนี้ก็เสร็จภารกิจนะครับในการทาสี ก็ ถ้า ผู้ใดนะครับอยากจะร่วมสนับสนุนนะครับ ก็แจ้งได้นะครับ ผู้นำทั้ง3ชุมชน นะครับ
วันนี้ก็พามาเลาะนะมาเลาะภารกิจบริการสังคมเขาเรียกว่าการแบบนี้คือทำสาธารณสงเคราะห์
ครับ ครับผม
เนาะ เด็กๆเด็กๆนะทีมงานคำหอมไหมเนี่ยนะฮะ อย่าไปเก็บครับโชคดีโชคดี โชคดี โชคดี ไป โอเคครับปิดคลิปแล้วครับไปแล้วสวัสดีครับไว้พบกันคลิปหน้านะครับ